สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 เดือน 11 ปี 2568 นะครับ ผมกฤษณานะครับ ก็จะเอาพระหลวงปู่ทวด พิมพ์เตารีดนะครับ มาให้ดูนะครับ พิมพ์ A นะครับ ก็เอามาให้ดู อันนี้เป็นพิมพ์ของสมเด็จโตนะครับ ที่ปลุกเสกนะครับ ปี 2408 แล้วอันนี้ของหลวงปู่ทิมนะครับ ปลุกเสกปี 2505 นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้องค์ที่แรกนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับเนี่ย ปี 2505 นะครับ วัดช้างให้ แล้วอันนี้เป็นของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ปี 2408 นะครับ แตกต่างกันนะครับ ไม่ เรามาดูเนื้อกันนะครับ ว่าความเก่านะครับ เป็นยังไงนะครับ เนี่ย อันนี้ของสมเด็จโตนะครับ จะเก่ากว่ากันประมาณ100 ปีนะครับ ซูมให้ดูนะครับ ว่าเนื้อเป็นยังไงนะครับ เนี่ย เราสังเกตดูเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า เนื้อของสมเด็จโตน่าจะเก่ากว่าเยอะ เกือบ100 ปีแล้วแหละ เนี่ย เฮ้ย ซูม เฮ้ย เยอะกว่านี้ได้นะ ดูนะครับ ดูเลย เนี่ย โอเคนะ อันนี้แบบนี้เห็นดีนะ เราก็เพื่อสังเกตดูมันความเก่าของโลหะนะ เห็นไหม อันนี้ปี 2408 นะ เห็นไหม โลหะจะยุบย่นเยอะมาก เห็นไหมครับ เรามาดูองค์นี้นะครับ อันนี้ปี 2505 นะครับ หลวงปู่ทิมอันนี้ เพื่อนๆดูเห็นไหม เนี่ย เนื้อยังตึงๆอยู่นะครับ เนี่ย เนื้อยังตึงๆอยู่ เห็นไหม ไม่มีรู ไม่มีอยู่ครับรูนะ แต่มันมีไม่เยอะเท่าของสมเด็จโตปี 2408 นะครับ อันนี้ของวัดช้างให้นะครับ คลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณ 20 นาทีนะครับ เดี๋ยว ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ ปี 2408 นะ เนี่ย 2408 สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ เป็นของสายเป็นของวังนะครับปลุกเสกที่วังนะครับ เดี๋ยวผมเอา ไลน์ผมให้ดูนะครับว่า ติดต่อยังไงนะครับ หลายท่านที่ติดต่อไม่ได้ก็ ดูเลยนะครับไลน์ เอาแบบนี้ได้ไหม นี่ครับ ลองติดต่อมาครับลองแอดมาแล้วก็ติดต่อมาได้นะครับ มาพูดมาคุยเช่าพระก็ได้นะครับ นี่ โอเคเรากลับมาที่หลวงปู่ทวดกันนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์เตารีดเอนะครับ คล้ายๆกับของวัดช้างให้เลยปี 2505 นะครับ แต่ก็ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้ปลุกเสก ในวังนะพิธีวังนะครับปี 2408 นะ เดี๋ยวซูมให้ดูอีกนะครับ นี่เลยเห็นไหม โลหะไม่เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย โลหะของสมเด็จปู่ท่านจะแตกมากจะแตก และเก่าเห็นไหม พระอายุ100 ปีนะครับ100 ปีห่างกันนะ อันนี้ก็ 2408 ตอนนี้ เป็นเท่าไหร่แล้ว160 ปีนะ160 ปี เนี่ย โอ้โหเพื่อนดูความเก่านะ มันเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับ เนื้อของปี 2505 นะ มันไม่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย ความเก่า คนละเรื่องเลยนะ นี่นะครับหายากนะครับหายากมาก ของสมเด็จปู่ท่านเนี่ย แต่บางคนก็เจอนะเจอแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของ สมเด็จโตนะ จะตีว่าเป็น วัดของวัดช้างให้เลยไม่ใช่นะครับ เราต้องมีสองอย่างนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ของวัดช้างให้กับของ สมเด็จ โตนะครับ เนื้อหาเป็นยังไงนะครับความเก่าความ ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นหล่อนะครับไม่ใช่ปั๊มอะไรนะครับเป็นหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่หายากนะครับ นี่เลยนะครับ ผมไม่มีไม่เกิน10องค์นะ ไม่รู้ว่าถึงไหม นี่เลยนะครับเห็นไหมรอยตาใบนี่รอยตาใบออก น่าจะเป็นหล่อช่อนะ ไม่แน่ใจนะ อันนี้แต่ว่าเขาหลัดตาใบออกไม่ใช่ช่อเว้ย ให้หล่อธรรมดาเว้ย ใช่ไหมหล่อโบราณวะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้คืออะไรวะ มันเป็นรูเลย เนี่ยเพื่อนดูเป็นรูเลย เฮ้ย หล่อโบราณเว้ย นี่ ไม่ใช่หล่อช่อนะหล่อโบราณนะครับเพื่อน ใช่ไหมวะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ให้ ดูให้เพื่อนๆดูเนื้อนะเห็นไหม มันเก่ามากเลยนะเก่ากว่าลง ปี 2505 นะ ปี 05 นะ อันนี้คราบเหลืองๆนี่ไม่รู้คืออะไรนะ แต่ว่าถ้าหาว่า ล้างน้ำนะออกนะ อันนี้ไม่รู้อะไร ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ แบ่งปันความรู้กันนะครับเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนะเห็นไหมเนื้อท่านเก่ามากเก่ามากเก่ามาก เรามาดูพระหล่อนะครับเพื่อนๆอย่าไปดูตำหนินะ มันดูไม่ได้นะ ตำหนินะ มีแต่คนบ้านะไปดูตำหนินะคน ไร้การศึกษานะครับ พวกดูตำหนิทั้งนั้นนะ เพื่อนดูนะความเก่านะแตกมันแตกไปนี่เลยนะ เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆอีกได้ไหมเนี่ย ได้พอได้ไหมครับเนี่ย โอเค ได้ไหม เห็นไหม เนื้อท่านจะยุบย่นแตกเยอะมากเลย เนี่ย ความเก่าของโลหะนะ เห็นไหมอันนี้โอ้โหเงาวับวับเลยนะนี่นะอันนี้ปลาหลอดนะครับปลาหลอด เงาวับวับแบบนี้เนี่ย ดูลักษณะของความเก่าจะเป็นอย่างนี้แหละ นี่เลยโอ้โห ดูนะดูนะ สวยจัดนะ นี่นะครับ พระเก่าๆต้องเป็นนี่ไหม เงาวับวับวับแบบนี้เนี่ย จับเลยนะแกะจับมาเลยนะครับ อย่าวางนะเนี่ยหายากมากนะ ผมมีไม่เกิน10นะผมว่า รอยตาใบนะ นี่เลยนะครับ ให้ดูที่ตานะครับอย่าไปดูที่หูนะครับ อย่าเอาหูไปดูพระนะครับ นี่เลย มีเส้นพุทธคุณด้วย เห็นไหมโอ้โหรอยตาใบของเขานะหยาบมากเลย เนี่ย นี่นะครับ หลวงปู่ทวดของสมเด็จปู่ท่านนะครับเนี่ย ปี 2408นะครับ160 ปีนะครับเนี่ย ทำ ปลุกเสกที่วังนะครับวังนะ วัง ในวังนั่นแหละไม่รู้วังหน้าหรือวังหลังนะครับ น่าจะเป็นในวังเลยนะวังหลวงมั้ง นี่เลยอันนี้คราบเหลืองๆนี่ไม่รู้จริงๆนะคืออะไรนะถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยนะ แต่มันออกนะครับน่าจะเป็น ไม่รู้นะ ไม่พูดดีกว่า เพื่อนดูนะ ดูลักษณะพระแท้แล้วต้องดูที่ ธรรมชาตินะความเก่าของธรรมชาติแล้วก็ ความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่าไปดูตำหนิแล้วก็ ดูพระคนเดียวว่าตีว่าเก๊แท้นะครับ ที่ผมเห็นนะจมูกจะเป็นแบบนี้หมดนะ เนี่ยแต่อันนี้มีแค่องค์เดียวมาให้ดูก็เทียบกันไม่ได้นะครับ นี่เลยนะครับ สวยมากนะ โอ้โห เนี่ย โอ้นี่นะถ้าใครสนใจก็ 3,000 บาทนะครับเนี่ย ใครอยากจะได้นะพระหลักแสนนะครับ แต่ 3,000 บาทนี่ถูกมากเลยนะเหมือนกับว่าผมมาให้ฟรีเนี่ย โอเคนะครับอันนี้ลบอันนี้ของ สมเด็จโตไปนะครับนี่ เรามาดูกัน วัดช้างให้นะเห็นไหมหลวงปู่ทิมนะ พระอาจารย์ทิม วัดช้างให้นะครับปลุกเสกนะเนี่ย ปี2505นะ วันนี้เสียงก็คงจะไม่แรงนะครับก็ ยังไงก็เพิ่มพลังเสียงนะครับ เนี่ยอันนี้ของปี2505นะครับเนี่ย หลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะครับปลุกเสกเรามาดูเนื้อหากันนะครับ ความแตกต่างกันเป็นยังไงนะ เนี่ยครับ ถ้าใครมีข้อมูลแล้วก็ เยอะกว่าผมก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อนๆนะเห็นไหม เห็นไหมเนื้อท่านยังตึงๆอยู่เลยเห็นไหม เนี่ย ความแตกต่างกัน100 กว่าปีนะ องค์หนึ่งปี2408องค์หนึ่งปี2505นะ เกือบ100 ปีแล้วเนี่ย คราบขี้เบ้ายังมีเลยเนี่ย ครับ นี่เลยนะครับ อันนี้จริงๆนะมันมี มาด้วยใบประกาศรางวัลที่1เลยนะเนี่ยครับ เนี่ยองค์นี้เนี่ย เห็นไหมครับ แคลไซต์นะครับเนี่ยเห็นไหมคราบขี้เบ้าขึ้น เพื่อนดู นี่เลย เห็นไหมเนี่ยมันเหมือนกับ คราบที่เขาเรียกกันคราบขี้เบ้านี่เหมือนกับมวลสารของสมเด็จ พระสมเด็จเลยนะ ดูนะเห็นไหม อันนี้เอาออกมาจากกรอบไม่ได้นะเพราะว่า ปิด เหมือนว่าปิดตายเลยเนี่ย เลี่ยมปิดตายเลยนะเนี่ย เพื่อนดูนะ นี่เลย อยากให้ เพื่อนๆดูแหละว่า ความแตกต่างของวัดช้างให้แล้วก็ของ สมเด็จปู่ท่านเป็นยังไงนะเนี่ยเห็นไหมเนื้อยังตึงๆอยู่เลยนะเนี่ย นี่เลยเห็นไหม เนี่ย แต่ของสมเด็จปู่ท่าน จะเนื้อท่านจะ มีรูเยอะกว่านี้นะเก่านะความเก่าธรรมชาตินะ เห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็เก่านะไม่ใช่ไม่เก่านะ ก็เท่าไหร่เนี่ย เกือบ60 ปี63 ปีมั้ย เนี่ย ดู มันก็ไม่เหมือนกันนะ ใช่ไหมพิมพ์ทรงเดียวกันนะ พิมพ์ทรงเดียวกันแต่ไม่รู้ว่าบล็อกเดียวกันไหม เนี่ยเพื่อนดูโอ้โหคราบขี้เบ้าอะไรไหมธรรมชาติ อันนี้ เป็นแคลไซต์ขึ้นมาเลยนะเนี่ยเห็นไหม ขี้เบ้านี่เป็นแคลไซต์แล้วนะ นี่เลย นี่เพื่อนนะดูเลย ดูให้ละเอียดเลยนะครับ เนี่ยอันนี้พระแท้นะครับพระแท้นะ เห็นไหมอันนี้ไม่ใช่รอยตะไบนะเห็นไหมเห็นไหมเป็นเส้นเป็นเส้นนี่ไม่ใช่รอยตะไบนะ เป็นความยุบย่นของโลหะนะผมว่านะเนี่ย เพราะว่าโลหะมันเป็นพระหล่อนะ ไอ้พวกที่ว่าพิมพ์ปั๊มซ้ำปั๊มซ้ำนะมันปั๊มทำไม จะบอกว่าปั๊มได้ไงครับมัน ไม่ใช่พระปั๊มนะมันพระหล่อนะ ผมไม่เข้าใจนะครับทำไมเขาบอกว่าปั๊มซ้ำนะถ้าใครมีข้อมูลก็บอกหน่อยนะครับ ปั๊มมันไม่น่าจะใช่ปั๊มซ้ำนะ นี่อันนี้เซียนบอกนะว่าเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะ <laughs> มันไม่ใช่แล้วนะ ไม่น่าจะใช่นะ นี่เลยนะครับ นี่ นี่ถ้าใครอยากจะได้พระแท้นะเพื่อนๆ องค์นี้นี่ปล่อยไปเท่าไหร่ได้นะ วัดช้างให้นะครับเนี่ย สวยมาก เลี่ยมไม่รู้ว่าเลี่ยมทองหรือไม่เลี่ยมทองนะเนี่ย องค์นี้ใครอยากจะได้ก็ 6,000 บาทนะครับใครอยากจะได้ ไม่รู้เลี่ยมทองหรือไม่เลี่ยมทองนะผมดูหน่อยนะ ทองไหมวะ เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะมีเพื่อน เลี่ยมทองไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ ใครอยากจะได้ 6,000 บาทนะ ถ้าผมไปเช็คดูว่าเป็นทองคำนะมันไม่ใช่แล้ว 6,000 นะ แพงกว่านี้นะ เนี่ย โอ้เพื่อนดูนะ เห็นไหมรอยตะไบรอย แต่งพิมพ์นะเห็นไหมนี่เห็นไหมเพื่อนดูนะ พระแท้ต้องเป็นแบบนี้นะเนี่ย นี่เลยเห็นไหมรอยตะไบ ตะไบมันเหมือนกัน ทุกองค์ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ handmade นะครับตะไบเนี่ย จะไปชี้ รอยตะไบไม่ได้นะครับเนี่ยจะชี้ตำหนิรอยตะไบไม่ได้นะ เนี่ย ขอบเรียนเหมือนกันนะโอ้โหเห็นไหมพุทธคุณนะอันนี้เม็ด อันนี้โอ้โห เม็ดพระธาตุไหมเนี่ย พระธาตุเสด็จเป็นแบบนี้แหละที่เขาเรียกกันนะ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับประมาณ20 นาทีนะเนี่ย อันนี้เราก็พอแล้วนะครับ20 นาทีนี่ คงจะดูได้นะครับว่า แยกได้นะครับว่าของสมเด็จปู่ท่านเป็นยังไงของ หลวงปู่ทิมเป็นยังไงนะครับอาจารย์ทิมเป็นยังไงเนี่ยดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมความโหดเหี่ยวมันไม่ทำไม่เหมือนกันนะ เนี่ย ของสมเด็จโตท่านจะเหี่ยวกว่านี้เยอะมาก เนี่ยไหม โอเคนะครับ อันนี้ดูองค์ที่สององค์ที่สองของ พระอาจารย์ทิมนะครับ เนี่ย เห็นไหมเนื้อหาเนื้อจะคล้ายๆกันนะเห็นไหมเนี่ยพิมพ์ทรงก็คล้ายๆกันนะอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูรายละเอียดนะ เนี่ยลองสมเข้าไปดูเลย โอ้โหเห็นไหมเนื้อคล้ายๆกันเลยตึงๆเหมือนกันนะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมอันนี้พักผ่านการใช้แน่นอนนะเนี่ย แต่ก็อยู่ในเลี่ยมนะครับอยู่ในเลี่ยมเห็นไหม อันนี้แกะไม่ออกนะแต่ถ้าว่ามีดอะไร แกะนี่คงจะออกนะแต่ว่าเอามือไปลูบๆนี่ไม่ออกเลยนะ ไม่น่าจะออก เห็นไหมครับ อันนี้ของพระอาจารย์ทิมนะปี2505นะครับ นี่เลย อันนี้ครับขี้เบ้า ผมไม่ดูตำหนินะครับเพื่อนๆ ผมจะไม่ดูตำหนินะแล้วเพราะผมจะไม่สอนให้ดูตำหนิเลย นอกจากที่ดูตำหนิที่ไหนไปหาท้องสนามนะครับ นี่เลย ถ้าเจอแบบนี้ก็เอามาเลยนะ นี่ไหมเนื้อแบบนี้นะครับ นี่ครับอย่าไปเชื่อคนนะตอนนี้นะ จะให้คนมาบอกว่าแท้ไม่แท้ แบบไม่อธิบายนะมันไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สวยนะครับเพื่อน เนื้อตึงนะเนื้อตึงแต่มันเก่าอะเนื้อตึงแต่เก่า เรามาดูรอยตะไบเห็นไหมไม่เหมือนกันนะตะไบมือ มันก็แฮนด์เมดนะเห็นไหม ตะไบไม่เหมือนกันบาง เห็นไหม ก็ไม่ใช่คนเดียวที่ทำนะเพื่อนๆหลายคนนะทำนะแล้วก็ มีดที่เอามาตะไบนี่มันคงจะมีหลายซ้ายนะครับเนี่ย นี่นะครับ โหจับแล้วขนลุกเลยนะเนี่ยองค์นี้ เห็นไหม เพื่อนดูนะ รอยตะไบนี่เหมือนกลมๆเลยนะเนี่ย นี่เลยนี่เลย เห็นไหมเนี่ย นี่เลยของเก่านะต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นคมแหลมนี่ใหม่แล้วนะอันนั้นนะ เพราะว่ามันทำความเก่าไม่ได้เห็นไหม เห็นไหมรอยตะไบนี่จะกลมๆแบบนี้แหละนี่เห็นไหม เนี่ย เพราะอะไร เวลานะครับเวลามันทำเป็นแบบนี้ ถ้าของใหม่นี่ไม่ใช่แบบนี้นะ จะคมเลยนะเนี่ย เห็นไหมนี่ก็มันเงานะเห็นไหมเพื่อนๆดูนะตลอดวิ่งเนี่ย แม่เหล็กน่าจะดูดติดแต่เบามากแต่เบานะผมทำไม่ได้แล้วเนี่ย องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าใครอยากจะได้ก็ 6,000 นะอันนี้แบ่งปันเลยนะเนี่ย มี2องค์แบบนี้เนี่ย อันนี้ก็เลี่ยมทองเหมือนกันผมว่าเนี่ย เดี๋ยวนะ เห็นไหม นี่มันจะมีอะไรต่อข้างในเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะเลี่ยมทองหรือไม่เลี่ยมทองนะ เห็นไหม ถ้าผมไปเช็คดูว่าเป็นเลี่ยมทองคำเนี่ย หลักหมื่นขึ้นไปนะครับหลายหมื่นนะเนี่ย ก็ไม่แน่ใจ นี่เลยนะครับถ้าใครอยากจะได้ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผ่านไลน์เลยนะครับผ่านไลน์เลย นี่แหละ อันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับว่าพระ หลวงปู่ทวด พิมพ์ A นะครับ เตารีดพิมพ์ A เป็นยังไงนะครับ ของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแล้วก็ ของวัดช้างให้นะครับปี 2505 กับ 2408 นะครับแตกต่างกันยังไงนะ อันนี้ สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีปี 2408 อันนี้ อาจารย์ทิม ปี 2505 เนี่ย ครับดูเลย เห็นไหมมันไม่เหมือนกันนะดู สมมติไปอีกสักหน่อยนะครับ ให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม ดูละ ดูละ มันภูเขาเลยนะเห็นไหม ไม่เหมือนกันนะเห็นไหมดูละเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะ ความเก่าความหดเหี่ยวยุบย่นของ โลหะนะเห็นไหม เนี่ยโอเคนะครับเพื่อนๆนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ได้มารับชมจนจบนะครับก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ